ในช่วงนี้หลังจากที่พี่จีซูกับโรเซ่นั้นได้ไปถึงที่ปารีสก็เริ่มได้มีภาพต่างๆนะครับของพวกเธอออกมาที่สาธารณะ และแถมวันนี้ก็ได้มีข่าวใหญ่ของ YG Stan นะครับหลังจากที่ทางค่าย YG นั้นได้ออกมายืนยันเรื่องลูกของสมาชิกคนสำคัญในวง iKON อย่างบ๊อบบี้นะครับส่วนลิซ่าแบล็คพิงกับคุณ Ozuna นั้นแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็บอกว่ามีกลิ่น collab แรงมากเพราะว่าล่าสุดคุณ Ozuna ได้มากดถูกใจโพสต์ของลิซ่าใน IG สวัสดีครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับซีรีส์ใน Netflix ที่ชื่อว่า Squid Game เนี่ยถือว่าเป็นกระแสมากๆเลย จนแม้แต่ใน fansign ของลิซ่านะครับแฟนคลับก็เอาไปถามว่าลิซ่านั้นดูจบแล้วหรือยังลิซ่านั้นก็ทำการตอบกลับมาว่าดูจบหมดแล้ว แถมตอนนี้นั้นก็เริ่มมีกระแสนะครับที่ใส่สีสาว Blackpink นั้นไปเป็นผู้เล่นในเกม ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยปรากฏว่านักแสดงหญิงในซีรีส์เรื่องนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับเป็นเพื่อนสนิทของเจนนี่นั่นก็คือคุณจองโฮยอนนั่นเองนะครับและจากที่ดูเนี่ยเธอนั้นน่าจะสนิทกับเจนนี่มากๆเลย ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับเจนนี่เนี่ยจะได้รับของจากเรื่องนี้เยอะมาก จนมาล่าสุดนั้นคุณจองโฮยอนนั้นได้มาอัพรูปเธอกับเจนนี่ ในขณะที่ตัวเธอเองนั้นกำลังใส่ชุดในการแสดงซีรีส์เรื่องนี้ ถือว่าทั้งสองคนนี้นะครับเป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกันมากๆเลย ต่อมานะครับวันนี้ก็ได้มีข่าวใหญ่สำหรับ YG Stan นั่นก็คือวันนี้ทางค่ายต้นสังกัด YG ออกมายืนยัน เกี่ยวกับหนึ่งในสมาชิกหนุ่มๆวง iKON นะครับก็สำหรับวง iKON เนี่ยใครหลายๆคนก็คงจำได้นะครับเพราะว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นก็เคยไปร่วม stage กับพวกเขาด้วย ก็ในวันที่ 27 กันยายนหรือก็คือวันนี้ ทางสื่อเกาหลีทั้งหลายนะครับได้มีการเปิดเผยรายงานข่าวว่า คู่หมั้นของบ๊อบบี้วง iKON นั้นได้ให้กำเนิดลูกน้อยคนแรกในวันนี้ทำให้หลังจากนั้นไม่นานนะครับทาง YG Entertainment ก็ได้ออกมายืนยัน ด้วยการแจ้งว่าบ๊อบบี้วง iKON นั้นได้ลูกชายนะครับก็แอดมินก็ยินดีกับรุ่นพี่บ๊อบบี้วง iKON นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยแฟนคลับหลายคนก็เริ่มออกมายินดีกันแล้ว ต่อมาเนี่ยเหล่า Blink หลายคนก็เริ่มสังเกตว่าแววการ collab ของลิซ่ากับคุณ Ozuna นั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่คุณ Ozuna นั้นออกมาพูดเองว่าเขามีเพลงกับ Blackpink ในอนาคต และอยู่ดีๆเขานั้นก็ออกมาติดตามลิซ่า ซึ่งเขานะครับติดตามแค่ไม่กี่คนเท่านั้นใน IG ทำให้แฟนเพลงเนี่ยเริ่มมีการคาดเดาแล้วว่าเขาจะ collab กับลิซ่าแน่นอน จนมาล่าสุดนี้คุณ Ozuna นั้นก็ได้มาทำการกดไลค์รูปของลิซ่าใน IG แอดมินเนี่ยก็ขอให้ sense ของ Blink นักสืบนะครับแม่นแน่นอน แล้วก็ขอให้มีการประกาศแบบ Official เร็วๆนี้นะครับ มาต่อกันที่หลังจากจีซูกับโรเซ่นั้นถึงที่ปารีสกันที่เรียบร้อย ในเมื่อวานเนี่ยก็เหมือนพวกเธอทั้งสองคนนะครับได้ใช้ชีวิตในปารีสกันแล้ว พวกเธอนั้นก็ได้เริ่มการถ่ายรูปในปารีสกัน แฟนคลับหลายคนก็ดีใจนะครับที่เห็นเหมือนพวกเธอนั้นได้ไปเที่ยวด้วย จนมาในวันนี้เหล่าแฟนคลับในปารีสนะครับก็ยังได้มีการมีคนเห็นพวกเธออยู่ ก็ได้มีแฟนคลับหลายคนทั่วโลกอิจฉาแฟนคลับในปารีสกันใหญ่ เพราะว่าจะได้มีโอกาสเห็นจีซูกับโรเซ่ไปอีกสักพัก และยิ่งไปกว่านั้นสมาชิกอีก2คนนะครับอาจจะบินตามไปด้วย เพราะว่าในส่วนของตัวลิซ่านั้นก็ได้ทำการ goodbye stage เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครหลาย ๆ คนนะครับก็บอกว่าการ goodbye stage ของลิซ่านั้นเป็นการ goodbye ที่อบอุ่นมาก ๆ ซึ่งถ้าเป็นไปตามข่าวลือเนี่ยลิซ่าก็มี plan บินไปในเดือนตุลา ในส่วนของเจนนี่นั้นวันนี้ทาง Chanel ก็ได้ปล่อยลุคใหม่ เป็นตัวเจนนี่นั้นกับ Chanel Coconut Collection และในส่วนในการไปปารีสของเจนนี่เนี่ยทางสื่อก็ได้คาดเดาว่าอาจจะไปเดือนหน้านะครับหรือก็คือเดือนตุลาเช่นกัน แฟนคลับบางส่วนนะครับก็บอกว่าหลังจากการดูการป้องกันในสนามบิน ของตัวสมาชิกจีซูกับโรเซ่นะครับก็บอกว่าอยากให้ช่วยเพิ่มความคุ้มกันและก็ความปลอดภัยมากกว่านี้ เพราะว่าเห็นของพี่จีซูกับโรเซ่แล้วดูแออัดเดินทางลำบาก แถมอาจจะมีใครได้รับบาดเจ็บด้วยก็เป็นได้ ซึ่งหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นขาไปหรือขากลับของสมาชิกทุกคนนะครับก็อยากให้เพิ่มความปลอดภัย โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็เอ็นมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ